นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะในหน่วยการเรียนรู้เรื่องธนาคาร การฝาก การถอน แล้วก็การกู้ยืมเงินนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีหนังสือนะคะ สามารถเปิดหนังสือสังคมนะคะ ในหน้าที่ 101 ได้เลยนะคะ เปิดไปตามครูได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่มีหนังสือก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับนะคะหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมี2เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องธนาคารและการฝากการถอนเงินแล้วก็การกู้ยืมเงินนั่นเองค่ะ เราไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะว่าธนาคารคืออะไร ธนาคารก็คือสถาบันทางการเงินที่ถูกจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายนะคะ ซึ่งจะดำเนินงานนะคะเกี่ยวกับเงินตรานะคะ แล้วก็หลักทรัพย์นะคะ ซึ่งรวมไปถึงการเป็นแหล่งเงินทุนนะคะ เพื่อการฝากการถอนนะคะ แล้วก็เป็นที่ไว้สำหรับ ทางด้านธุรกิจให้กู้ยืมกับประชาชนนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูบทบาทหน้าที่ของธนาคารกันนะคะ บทบาทหน้าที่ของธนาคารมีดังนี้นะคะ อันแรกก็คือรับฝากถอนเงินนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปและหน่วยงานต่างๆนะคะ โดยธนาคารที่จะสามารถรับฝากถอนเงินได้ก็จะได้แก่ธนาคารพาณิชย์ทั่วๆไปนะคะ ตามรูปโลโก้เลยถ้านักเรียนพอจะ นึกออกนะคะว่าในโลโก้ที่คุณครูให้ไว้หน้าจอเนี่ยมีโลโก้ของธนาคารอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะทายถูกว่ามีธนาคารอะไรบ้างที่ไว้สำหรับรับฝากเงินหรือถอนเงินนะคะ เช่นธนาคารกสิกร ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ การฝากเงินนะคะ การฝากเงินเป็นการนำเงินเนี่ยที่เรามีเนี่ยนะคะไปฝากไว้กับธนาคารนะคะ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันการสูญหายแล้ว นอกจากป้องกันการสูญหายแล้ว การฝากเงินก็ยังจะทำให้เรานะคะ ได้ดอกเบี้ยจากเงินฝากอีกด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยนักเรียนลองคิดดูสิคะว่าตัวเองเนี่ยมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเงินฝากในธนาคารอยู่เท่าไหร่เอ่ยนะคะสำหรับบางคนเนี่ยมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเงินเก็บนะคะ ก็เริ่มต้นเก็บเงินได้ตั้งแต่วันนี้ก็ยังไม่สายนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูประเภทของ เงินฝากกันบ้างนะคะ การฝากเงินมีหลายประเภทตามความต้องการของผู้ฝากดังนี้เลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือการฝากประเภทออมทรัพย์ค่ะ การฝากเงินประเภทออมทรัพย์นะคะ เราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเงินฝากเผื่อเรียกหรือเงินฝากสะสมออมทรัพย์ได้นะคะ ซึ่งการฝากประเภทนี้จะไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการฝากนะคะ แล้วก็จะสามารถฝากหรือเบิกถอนตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะคะ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ฝากไว้นั่นเองค่ะ อันต่อมาประเภทที่2ก็คือการฝากประจำนั่นเองค่ะ การฝากประจำนะคะ จะเป็นการกำหนดระยะเวลาของการฝากซึ่งธนาคารจะเป็นคนกำหนดเองนะคะ เช่น จะฝากไว้3เดือน 6เดือน หรือ 12 เดือนเป็นต้นค่ะ ต่อไป นะคะ ซึ่งการฝากประเภทนี้นะคะ จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากที่สูงกว่าการฝากเงินประเภทอื่นๆนะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้จนกว่าจะครบกำหนดนั่นเองค่ะ ต่อไปประเภทที่3ค่ะ ประเภทกระแสรายวันค่ะ ผู้ฝากนะคะสามารถโอนจ่ายเงินในบัญชีของตนเองให้กับผู้อื่นด้วยการสั่งจ่ายผ่านเช็คได้ค่ะ ซึ่งคนที่ได้รับเช็คนะคะ ก็สามารถนำเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินที่ธนาคารได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงเรื่องการถอนเงินนะคะ การถอนเงินนะคะก็คือเป็นการเบิกถอนเงินที่เราเนี่ยฝากไว้กับธนาคารเพื่อนำออกมาใช้จ่ายนะคะ ซึ่งถามว่าคุณครูคะเราจะถอนเงินออกมาเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง หรือเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในการที่เราจะไปถอนเงินนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่ต้องมีก็คือ อะไรเอ่ย ถ้าเห็นจากรูปก็น่าจะพอเดาได้ว่าอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือสมุดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะคะ อันที่2ตามมาติดๆก็คืออะไรเอ่ย ตอนนี้นักเรียนทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วนะคะ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่3ค่ะ อันที่3ก็คือการกรอกรายละเอียดลงไปในใบถอนเงินนะคะ เช่น ชื่อบัญชีเลขที่บัญชี หรือจำนวนเงินที่ต้องการถอนเป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำใบที่ถอนเงินนะคะไปให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการถอนเงินนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเงินให้ครบก่อนออกจากธนาคารด้วยนะคะนอกเหนือจากหน้าที่ของธนาคารที่จะไว้รับฝากเงินหรือไว้ถอนเงินแล้วนะคะ ก็ยังมีบทบาทหน้าที่อื่นๆนะคะ เช่นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ การชำระค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือว่าค่าบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าใครมีทองนะคะ มีสิ่งสำคัญนะคะ เอกสารสำคัญก็สามารถมาเช่านะคะ ตู้นิรภัยของทางธนาคารเพื่อฝากของเหล่านี้เอาไว้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูอธิบายจบคลิปไปแล้วนะคะแต่ไม่แน่ใจว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะยังเห็นทองคำแท่งที่ซ่อนอยู่ในคลิปของครูบ้างหรือเปล่านะคะถ้าสมมติว่าสังเกตเห็นเนี่ยลองเช็คได้ไหมว่ามันมีทั้งหมดกี่แท่งนะคะแล้วใครตอบถูกเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันวันที่เปิดเทอมนะคะเจอกันในคาบก็ค่อยมาเฉลยกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทองคำแท่งที่ครูซ่อนอยู่เนี่ยจะมีกี่อันกันแน่ใครตอบถูกก็เดี๋ยวจะหารางวัลมาให้นะคะเป็นของขวัญวันเด็กเนาะนะคะส่วนคาบหน้านะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการกู้ยืมเงินกันแล้วก็ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยของการ ของเรื่องธนาคารนะคะการฝากเงินการถอนเงินแล้วก็การกู้เงินนะคะกู้ยืมเงินสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนี่ยสามารถไปทบทวนความรู้เพิ่มเติมจากที่ครูสอนได้นะคะในบทเรียนสำเร็จรูปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในท้ายบทเรียนสำเร็จรูปของแต่ละหน้าจะมีคำถามให้นักเรียนเนี่ยได้ตอบนะคะนักเรียนสามารถเขียนคำถามนะคะแล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องนะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วก็ส่งงานให้ครูผ่านทางการถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งมาให้ทางไลน์ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยตัวจริงเดี๋ยวค่อยนำมาส่งครูในวันที่เราเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนให้ลายมือที่คุณครูอ่านออกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ